โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองร่วมกับแพทย์ทรงคุณวุฒิสถาบันบำราศนราดูรจัดเสวนาให้ความรู้ป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า หวังสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนรวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันเกิดความวิตกกังวลและส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของประชาชนและผู้ที่เดินทางอยู่ในประเทศไทย โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองจึงร่วมกับหน่วยงานด้านสาธารณสุขจัดเวทีเสวนาแผนการดูแลและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในระดับสากล เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการดูแลตนเองให้กับประชาชนได้ปลอดภัย ดร.บุญวนาสินประธานกรรมการบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กล่าวถึงการจัดเสวนาว่าโรงพยาบาลเป็นสถานที่เปิดมีประชาชนทั้งชาวไทยและต่างชาติเข้ามารับบริการ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดจึงจำเป็นต้องมีมาตรฐานในการคัดกรองและดูแลผู้ป่วยที่เข้ามารับการรักษาโดยมีมาตรการป้องกันโดยทางโรงพยาบาลมีการเปิดศูนย์เฉพาะทางในการคัดกรองและมีบุคลากรทางการแพทย์มาดูแลในทุกขั้นตอน ดร.บุญกล่าวเพิ่มเติมว่าสถานการณ์ไวรัส สองพันสิบเก้า ถือเป็นโรคอุบัติใหม่ที่กำลังน่ากลัว หนักการแพร่ระบาดในวงกว้างและการติดต่อนั้นเป็นไปได้ง่าย สิ่งที่น่ากลัวในวันนี้คือผู้ติดเชื้อนั้นไม่มีอาการซึ่งอาจจะใช้ชีวิตประจำวันโดยปกติเสี่ยงที่จะส่งผลต่อการแพร่ระบาดขณะที่แพทย์หญิงจุไรวงศ์สวัสดิ์นายแพทย์ทรงคุณวุฒิสถาบันบำราศนราดูรกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศแรกในการคัดกรองผู้ที่เดินทางมายังประเทศที่สุ่มเสี่ยงซึ่งจากข้อมูลของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เป็นไวรัสที่พบในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและสัตว์ปีกซึ่งไวรัสชนิดนี้ตายได้ง่ายน้ำและสบู่สามารถฆ่าเชื้อไวรัสชนิดนี้ได้ซึ่ง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมีอาการรุนแรงและมีอัตราการเสียชีวิตที่ สองเปอร์เซ็นต์ โดยรูปแบบของการแพร่กระจายนั้นมีลักษณะคล้ายกับไข้หวัดใหญ่มีการติดต่อทางละอองของน้ำมูกน้ำลายอาทิการไอจามร่วมกันรวมถึงการสัมผัส แพทย์หญิงจุไรกล่าวเพิ่มเติมว่าหากมีอาการทางระบบทางเดินหายใจหรือมีประวัติเสี่ยงในการเดินทางไปในประเทศเสี่ยงให้สันนิษฐานว่าอาจจะมีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งทางหน่วยงานสาธารณสุขก็จะมีมาตรการในการคัดกรอง ซึ่งหากใครคิดว่าตนเองนั้นเข้าข่ายกลุ่มเสี่ยงก็สามารถไปพบแพทย์โดยให้ข้อมูลที่ถูกต้องเพื่อเข้าสู่มาตรการในการดำเนินการต่อไปโดยประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในประเทศที่สามารถควบคุมและป้องกันโรคได้ดีทั้งนี้ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่หกของโลกในการป้องกันและมีมาตรการในการรองรับโรคอุบัติใหม่ซึ่งถือเป็นประเทศที่มีความพร้อมพอสมควรในระดับสากลที่มีการทำการคัดกรองบุคคลที่จะเดินทางเข้าออกในประเทศรวมไปถึงติดตามผู้ป่วยที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงและยังไม่มีอาการ